สวัสดีครับแฟนๆ SF Cinema ทุกคน ผมสกายวงศ์รวีนะครับ รับบทพากย์เป็นเดวิดใน Lilo and Stitch ครับ Disney's Lilo and Stitch นะครับ ขายตั๋วล่วงหน้าแล้วนะครับ อย่าพลาดเรื่องราวสุดป่วนที่มาพร้อมความน่ารักสุดกวนของ Lilo และ Stitch ในภาพยนตร์ Live Action ฟอร์มยักษ์จากดิสนีย์พร้อมติดตามผลงานการพากย์ไทยของผมในบทบาทเดวิดด้วยนะครับ และพิเศษสุดๆนะครับ ซื้อตั๋วล่วงหน้าทุกหนึ่งที่นั่งนะครับ แลกรับโปสการ์ด Stitch และทุก 2 ที่นั่งนะครับ แลกรับฟรีกล่องสุ่ม Furry Bag Charm นะครับ Stitch สุดน่ารักนุ่มฟู แลกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึง 21 พฤษภาคมนี้นะครับ ของมีจำนวนจำกัดด้วยนะ แถมพิเศษกว่านั้น ใครอยากได้ตุ๊กตา Stitch สุดน่ารักแบบที่ผมอุ้มอยู่นี้นะครับ สามารถแลกซื้อในราคาพิเศษพร้อมกับตั๋วล่วงหน้าได้ที่โรงภาพยนตร์เลยนะครับ Disney's Lilo and Stitch นะครับ 22 พฤษภาคมนี้ที่ SF Cinema ทุกสาขาไปดูกันเยอะๆนะครับ